สวัสดีครับ วันนี้พามาชม วันนี้มาย่ำเชือกกันนะครับ เล่นอีกครับเซียนแม็ค นี่ครับทางไม่ค่อยจะดีครับฝนตกครับ เช้านี้ที่ไรครับฝนตกทุกรอบครับ จะกลับรถครับสลีหนัก มีมา3 คันครับ นี่ครับ นี่ครับ ปั่นหมักฟางครับปั่นหมักไม่พอดีครับมีแต่ฟางครับน้ำขาวแพบเลยครับ เดี๋ยวจะย่ำไม่ค่อยจะลงครับ เจ้านี้ก็ไม่ย่ำไม่ค่อยลงครับ ฟางเยอะครับปั่นหมักฟางแล้ว ไม่เขี่ยสลายแล้วก็ทิ้งไว้นานครับ นี่ครับสภาพ นี่ สินไหมครับ ZT ครับวันที่เอียงวันนะครับตกหลุม นี่ครับ วง28ใบ6ครับตั้ง13 ZT ครับ155ท่อช่างตะบางระกำครับ ขุบซิ่งช่างในครับ มา3 คันครับ โอ้น้ำนุ่นพีเบียครับกลับไปกับรถปลายนานู่นครับ กำลังออกมาครับ104ตัวแรงครับ นกครับ นี่ครับ สิแม็กกำลังมารถไถ มาดึงครับ50แรงครับ แก๊งนี้ครับมีแต่รถเดิมๆครับ เพิ่มเติมนิดหน่อย กล่องรีดเชือกครับ8 ศอก กว่าๆครับ โคตรหนักครับ มาแล้วครับ50แรง50แรงครับ มากลับรถครับล้อท่อแตกไปหน่อยเนี่ยกรบเลยครับ นี่ครับกรบไปแล้วครับ นี่ครับท่านผู้ชม เอารถมาส่งไปเอารถครับ โอเคครับเดี๋ยวชมต่อครับเดี๋ยวดึงก่อนครับ
ไม่ได้แล้ว ไม่ขึ้นหรอก จะขึ้นหรือ ไม่น่าขึ้นหรอก ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ไอ้อ้าว จะร้องอีกแล้วน่ะ ขึ้นแล้ว ตลอด สาระกันตลอดเลยนะพวกมึงเนี่ย
ร้อยครับ ขึ้นเรียบร้อย นี่ครับ เดี๋ยวหน้าผม เดิมๆครับ นี่ครับ องค์30ครับ ใบ5ตั้ง11 ครึ่งครับ หางสยามครับ หุบ ซิ่งช่างในครับ หุบซิ่งพิจิตรครับ รถเดิมๆครับ เพิ่มเติมนิดหน่อย ครับ ไปดูรอยครับ ข้าวเขาเละหมดเลยครับข้าวเขาหวานไปเรื่อยๆครับ สปริงซิ่งยังเอาไม่อยู่ครับ สปริงซิ่งยัง ช่วยไม่ไหวครับสปริงซิ่ง นี่ครับ ถ้าไม่ได้อีเนินนี้นะขึ้นไม่ได้แล้วครับลากไปยันนู่น ไปสุดนู่นนะครับ นี่ครับมีเนินนี้ช่วยไว้ครับ นี่ครับข้าวเขาหมดเลยครับ ลูดมาหมดเลยครับ ผลงานครับเซียนแม็คครับ วันนั้นก็ สัทีตกหลุม สูบน้ำครับ นี่ครับ นี่ครับ ผลงานนะครับ กลับรถครับ อันนี้จะตั้งลำอันนี้มันลื่นครับ โอเคครับวิดีโอชุดนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ ยำนาต่อครับ